ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการบรรเลงเพลงชาติของทั้งสองทีมนะครับก่อนจะไปบ้านถึงรายชื่อผู้เล่นนะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องครับที่ผู้รักษาประตูสุรพงษ์อ้าวลูกนี้เสียจังหวะ โดนแล้วนะครับลูกนี้อินโดนีเซียขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โห สุภวุฒิปุยพลาดนะครับเสียจังหวะนิดเดียวไทยโดนนำไปก่อนแล้วครับ อาฟสดาวงแก้วกฤษดาล็อกคืนกลับมา สุภวุฒิลูกนี้ตั้งป้อมยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหเข้ามาชาร์จนะครับธนากรเพ็ญพกุลนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วครับ
ตีเสมอได้อย่าง
บิ๊กแป๊ะจิรชัยพุทธิธรรมแล้วก็ โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ สามประตูต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ครับทีมชาติไทยได้ประตูไปครับ เจสตา
อ้าวลูกนี้ตัดบอลมาได้ครับเจษฎายิงโอ้โหลูกนี้ยิงเฉียบขาดมากครับ เจษฎาชูเดชครับสองประตูแล้วนะครับในเกมนี้ครับ สี่หนึ่ง ครับไทยนำยังยิงประตูไทยเพิ่มไม่ได้ยัง
เป็นความผิด
หนึ่งสี่ ครับอินโดนีเซียยังตามอยู่เล่นชิงกันลูกนี้ยิงไม่ผ่านสุรพงษ์ซ้ำอีกทีไม่เหลือครับ สองประตูต่อสี่ครับอินโดนีเซียไล่มาแล้วครับ
ไซซ่าครับ ผู้เล่น
เรียบร้อยครับหมดเวลาครับ ทีมชาติไทยครับเก็บเก้าคะแนนเต็มจากสามนัดในรอบแรกนะครับ เข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ นะครับขณะที่อินโดนีเซีย